สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel เก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางนี้ว่าซั่นพี่น้องโอ้คือบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องค่ะ เลขดับหลักร้อยว่าซั่นพี่น้องค่ะดับหลักร้อยเนาะอันนี้ดับหลักร้อยนะคะ พี่น้องดับหลักร้อยงวดที่แล้วดับหามาหกนะคะ หลักร้อย งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับเก้าพี่น้อง ดับเก้าเนาะค่ะอ่ะเออยายไพ่สีบอกให้ฟังเลยพี่น้อง สรุปมาแล้วเพิ่นมาบอกแล้วนะคะ ตัวเดียวเน้นๆงวดนี้มีหกพนาพี่น้องคะตัวเดียวเน้นๆอันนี้เลขฝันของแท้พี่น้องฝันเมื่อคืนนะคะ เพิ่นได้ได้ใบกระดาษมาเพิ่นบอกว่างวดนี้เน้นหกนะคะ มีหกเอาผู้ใดผู้ใดเชื่อความฝันยายไพ่กะเอ่อเอาไว้ไปเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางเลขดับดับล่างอาจารย์อัศนัยเนาะอาจารย์อัศนัยบอกว่าดับล่างงวดนี้ดับสามนะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วดับศูนย์งวดนี้ดับสามเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอันเอ่อเป็นแนวทางของอินซี่พเนจรว่าซันเลขเด่นสิบหน่วยบนของเพิ่นเนาะเจ็ดเก้าสองหาแนวทางของอินซี่พเนจรเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกระจวดจาดนำเพิ่นตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของสามตัวบน เอส สิบเก้า เนาะค่ะสามตัวบน เอส สิบเก้า งวดที่แล้ว สี่ สี่ เก้าลงลางมาเก้าสี่ลางนะจ๊ะงวดนี้ สี่ สี่ สามมาสั่นพี่น้อง สี่ สี่ สาม สี่ สาม และ สาม สาม มักตัวใดก็ว่ากันไปตัวนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขหลงทางเนาะพี่น้องเนาะเลขหลงทางแนวทางของเอ็ดนาคิโนเพิ่นบอกว่าหกบ่มาล่างว่าสั่นพี่น้องแต่ว่ายายไพฝันว่าได้หกเนาะพี่น้องหกมามีสิทธิ์มาได้บนล่างเพราะเป็นเลขฝันนะคะ พี่น้องคะเนาะน่าจะเป็นหกหกเด้อว่ายายไพจำได้แต่หกเพิ่นบอกนะคะ พี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้มีหกเด้อว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบงวดที่แล้วดับสี่พี่น้องคะงวดที่แล้วดับสี่นะคะเอาออกศูนย์เอ่อศูนย์หกศูนย์หกเนาะจ้ะงวดนี้ดับสามบนนะคะพี่น้องดับเฉพาะหลักสิบนะคะ พี่น้องคะดับเฉพาะหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนแอดโกนะคะแอดโกคู่โตดบนงวดที่แล้วเข้าสู่หกศูนย์เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่ามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกและหนึ่งหกนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสุมาอี้แนวทางเทิงนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดล่องสองนะคะเอ้ยแนวทางล่างเด้นี่พี่น้องเด่นเจ็ดล่องสองนะคะเจ็ดสอง เจ็ดแปดและเจ็ดหกชุดเต็มแคปหน้าจอนะคะมีเลขวินพร้อมเนาะสำหรับแนวทางซูมาอี้นะคะพี่น้องเนาะซูมาอี้ซูมาอี้ว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางของซูมาอี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน อันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆนะคะแนวทางล่างนะคะแอดไทยๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีหลายสูตรเด้พี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาหกหกหกเจ็ดนะคะ อ่าหกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสันดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าไปละยายไพ่ว่าสันพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพแนวทางเทิงเพิ่นนะจ้ะสามตัวมีอยู่ที่อ่าหกศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่กับสี่หกนะคะสำหรับแนวทางของ สำหรับแนวทางของอันหวยซุ่มแพ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะเลขเด่นบนงวดที่แล้วเด่นศูนย์งวดนี้เด่นหนึ่งนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างงวดที่แล้วดับสองออกเก้าสี่งวดนี้ดับเก้าล่างว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแอตตางวดที่แล้วห้ากับหกมาหกงวดนี้ศูนย์กับหนึ่งน่าจะเน้นศูนย์นะคะสำหรับแนวสำหรับแนวทางหน่วยบนแอตตาอีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าล่างไทยแอดนั่นนะคะพี่น้องคะเด่นเก้าและศูนย์ว่าสั้นเพิ่นบอกว่าฟันตัวเดียวแคนแคนเก้าศูนย์เนาะจ้าตัวรองคืออ่าเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์และสี่หนึ่งนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน อ่าเลขดับนะคะดับบนงวดที่แล้วดับแปดออกหกศูนย์หกงวดนี้ดับสามบนว่าสั้นพี่น้องเอามักตัวใดก็ว่ากันตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอยบนตัวเดียวแขนแขนงวดที่แล้วหกนะคะงวดนี้สองสองมาลอยบนว่าสั้นพี่น้องเอาจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นหน่วยลางเด่นสิบเด่นล่างอะค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเด่นเก้ามาหลักสิบว่าสั้นเนาะล่างอย่างเดียวงวดนี้หาพะนะพี่น้องคะหาล่างพะนะ หาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางเด่นบนฟาดแขนแขนมาหกหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่งแปดว่าสั่นพี่น้องเอามักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันอ่า แนวทางของหวยชุมแพนะคะข้างล่างเนาะเน้นหกสองอ่าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเป็นตัวรองโดยพี่น้องเด้อเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าแอดแสงเดือนนะคะเก้าชุดบนนะคะพี่น้องแคปหน้าจอยายไพ่บ่อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะเนาะ จวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับขาดลางงวดที่แล้วดับแปดงวดนี้ดับศูนย์ศูนย์มอมาลางว่าสันพี่น้องคะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างโตเดียวแขนๆของแอดนามผู้เนาะค่ะแอดนามผู้บอกว่าเอ่อตัวเดียวแขนๆอยู่ที่ว่าสันพี่น้องเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่า ศูนย์งวดที่แล้วเพิ่นให้หลายโตเด้งวดนี้ให้ศูนย์ตัวเดียวแขนๆเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำกันครับ
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดไพเม่งไล่นะคะพี่น้องคะสิบหน่วยบนนะจ๊ะหลักสิบบนสามหกเจ็ดแปดหลักหน่วยบนศูนย์หนึ่งสามเก้าเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอสองตัวบนเพิ่นได้เลยนะจ๊ะเพิ่นจับให้แล้วตรงๆก็ต้องกลับนะคะเพิ่นจับหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นสำหรับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของเอสไผ่เมงลายนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยนะคะแอดวันชัยบอกสิบหกกันยาวาสันอัดได้อัดขังเทิงวาสันเด่นหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามและหนึ่งเจ็ดนะคะมีตัวกันแคปหน้าจอตัวร่องเพิ่นมีตัวร่องนะคะพี่น้องเนาะเอามาตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วเข้าศูนย์หกเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่งและแปดสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลุงศรีสปวสันพี่น้องจ้าลุงศรีสปวสันสูตรใหม่อันใหม่เด้อวสันเพิ่นให้เพิ่นบอกว่าแนวทางเทิงเพิ่นนะจ้ะถูกร้อยกับหน่วยได้วสันบนตัวเดียวนะคะพี่น้องสำหรับลุงศรีสปวิ่งบนตัวเดียวงวดนี้วิ่งแปดนะคะพี่น้องยังบ่ทันหลุดเด้แนวทางของลุงศรีนี่เข้าดีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะวิ่งแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิ่งแปดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสมหวังว่าสั่นแต้มล่างนะคะพี่น้องคะแต้มล่างแคปหน้าจออย่าไพ่บ่ได้อ่านไฮไลท์เด้อพี่น้องเด้อบ่อ่านให้นะคะสำหรับแนวทางแต้มล่างเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะจ้าแอดเกียรติวสันพี่น้องเด่นหนึ่งกับสองมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่และสองห้าชุดเต็มสามตัวแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน อุ้ยเพิ่นซื้อว่าอิงแอดลิดนะคะ พี่น้องคะงวดที่แล้วเข่าศูนย์นะจ้างวดนี้สี่แปดสองนะคะ พี่น้องคะสี่แปดสองเนาะ อีกอ่านี่แนวทางเข้ามาปิดท้ายโดยแนวทางของหนุ่มสุพรรณกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นหนึ่งกับสองนะจ๊ะมีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ว่าสั่นน่าจะเป็นสองศูนย์ศูนย์ก็ได้เด้พี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นนะคะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า